Smart Trade กับ Classic Gold โทร 026180808 เข้ามาพูดคุยกันครับกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับ สวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับราคาทองคำตอนนี้อยู่ที่ 1,337 เหรียญ 86 เซนต์ต่อทรอยออนซ์นะครับเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบค่อนข้างจะแคบมากเลยนะครับคือก่อนที่จะมีเรื่องราวของประเทศยูเครนเนี่ยจริงๆราคาทองคำก็ปรับเพิ่มขึ้นมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขึ้นมาจากอยู่ระดับประมาณสัก 1,320 เหรียญขึ้นไปจนถึง 1,350 แต่พอสถานการณ์ยูเครนเริ่มผ่อนคลายมันไม่ได้สามารถที่จะถอดสลักของตัวราคาทองคำกลับมาอยู่ในโซน 1320 แล้วครับจริงๆยังมีประเด็นอะไรที่ช่วยหนุนทำให้ราคาทองคำยังทรงตัวอยู่ใน 1340 ซึ่งถือว่ามากกว่าตอนก่อนที่จะเกิดเหตุของยูเครนนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะก็ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูกันตั้งแต่ต้นปีนะคะจะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็ค่อยๆทะยานปรับตัวขึ้นบวกขึ้นมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ผลตอบแทนก็เป็นบวกมาโดยตลอด2เดือนที่ผ่านมานะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่าหลังจากที่ราคาทองคำทะลุเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะคะซึ่งตอนนี้ก็อยู่ประมาณระดับ 1,300 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะราคาทองคำก็ถือว่าอยู่ใน channel ขาขึ้นนะคะแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะ ทั้งทางเทคนิคนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าสัญญาณยังถือว่ายังเป็นทิศทางขาขึ้นในระยะสั้นนะคะยังไม่ได้หลุดสัญญาณตรงนี้ไปนะคะถ้าหลุดบริเวณ 1,300 เหรียญตรงนั้นเราถึงมองว่าจะหมด ลักษณะ sideway up ในตอนนี้นะคะเพียงแต่ว่าข่าวทางด้านยูเครนนะในช่วงที่ผ่านมาก็ทำให้ราคาทองคำขึ้นแบบร้อนแรงนะคะแต่ว่าวันอังคารนะจะเห็นได้ว่าหลังจากที่
ครับ
มีความผ่อนคลายลงนะคะราคาทองคำก็มีการปรับตัวลงมา10กว่าเหรียญในวันนั้นนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้กลับมาที่จุดเดิมเพราะว่าถ้าเรามาดูกันในปัจจัยพื้นฐานนะคะอย่างเมื่อวานเองตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะหลังจากประกาศออกมาก็ออกมาไม่สู้ดีนักนะคะตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนโดย ADP ก็เพิ่มขึ้นที่ระดับ 139,000 รายนะคะว่าต่ำกว่าที่คาดที่ระดับ 160,000 รายนะคะรวมถึงดัชนีภาคบริการนะคะโดย ISM ก็ปรับตัวลงด้วยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเห็นได้ว่า หลังจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในช่วงที่ผ่านมาก็ออกมาไม่ค่อยดีนะตรงนี้ก็ทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นต่อได้ด้วยนะคะรวมถึงอย่างตัว SPDR ที่เราคุยกันมานะคะเดือนที่แล้วเนี่ยทั้งเดือนก็ถือว่ามีการเข้ามาซื้อสะสมประมาณ10ตันนะคะก็ถือว่ากลับมา net buy อีกครั้งนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีของราคาทองคำทั้งหมดนะคะเพียงแต่ว่าในระยะสั้นนะคะอยากจะให้ดูตรงเส้นค่าเฉลี่ย200ชั่วโมงก่อนนะซึ่งตอนนี้อยู่ประมาณระดับแนวรับที่ระดับ
ครับ อืม
1,332 เหรียญนะคะถ้าราคาทองคำหลุดบริเวณตรงนี้ไปนะคะก็มีโอกาสที่จะปรับลงมาเป็นขาลงระยะสั้นนะคะแล้วก็ปรับลงมาที่ทดสอบแนวรับถัดไปที่ระดับ
อืม
1,320 เหรียญแต่ไม่ใช่ว่า จะกลับมาเป็นทิศทางขาลงนะคะ ก็ต้องบอกว่าสำหรับนักลงทุนนะคะ ระยะสั้นในช่วงนี้เนี่ยแนะนำว่า ถ้าราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาบริเวณแนวรับนะคะ ยังแนะนำซื้อสะสมได้นะคะ ถ้าราคาทองคำยังไม่หลุดแนวรับบริเวณ 1,320 เหรียญหรือว่าที่ระดับ 1,300 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ ยังแนะนำกลยุทธ์ที่เข้ามาซื้อสะสมเวลาราคาทองคำย่อตัวนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่านักลงทุนเปิด short position บริเวณ แนวนี้นะยังถือว่าอาจจะมีความเสี่ยงอยู่ เพราะว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะมีแรงซื้อเข้ามาจากประเด็นข่าวต่างๆ ก็ยังมีนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วอาจจะต้องติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาประเด็นทางด้านยูเครนอาจจะเข้ามาเป็นประเด็นหลักที่ทำให้ราคาทองคำขึ้นแบบผันผวนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพอประเด็นทางด้านยูเครนผ่อนคลายนะคะ
ครับ
ก็กลับมานักลงทุนก็กลับมาสนใจประเด็นทางด้านเศรษฐกิจอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมีการประชุม ECB นะคะ แล้วก็มีตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ที่ต้องติดตามนะคะ รวมถึงตัวเลขอีกอย่างทางสหรัฐก็คือวันศุกร์นะคะ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรด้วยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนักลงทุนช่วงนี้ก็ อาจจะต้องติดตามดูค่าเงินบาทด้วยนะ จะเห็นได้ว่า 2 วันที่ผ่านมาก็แข็งค่าขึ้นมาค่อนข้างรวดเร็วนะ ตรงนี้ก็อาจจะกดดันราคาทองคำในประเทศบ้างนะคะ เรามาดูกรอบแนวรับแนวต้านของวันนะ แนวรับวันนี้ให้ไว้ที่ระดับ 1,332 เหรียญ แล้วก็ 1,320 เหรียญนะคะ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ระดับ 1,343 เหรียญ แล้วก็ 1,350 เหรียญ US ดอลลาร์ค่ะ
ครับแล้วตัว Gold Future ล่ะครับประเมินไว้ที่เท่าไหร่บ้างครับ
ค่ะสำหรับ Gold Future CJ นะคะ แนวรับอยู่ที่ระดับ 24,990 บาท แล้วก็ 20,310 บาทนะคะ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ระดับ 26,660 บาท แล้วก็ 27,070 บาทค่ะ
ครับ วันอังคารที่ผ่านมานะครับผมหลายท่านสอบถามเข้ามาเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังฟังรายละเอียดเรื่องของงานสัมมนาที่ Classic Gold Futures กำลังจะจัดขึ้นไม่ทันนะครับผมคุณนัทช่วยให้ข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยครับ
ค่ะสำหรับงานสัมมนานะคะ ก็ ก้าวแรกสู่ความสำเร็จในการลงทุน J50 Index Future นะคะ ตรงนี้ก็สามารถจองสัมมนาได้นะคะ สัมมนาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็สัมมนาจะจัดขึ้นในวันพุธที่ 12 มีนาคมนี้นะคะ เวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มที่ออฟฟิศ Classic Gold Future เลยนะคะ ที่อาคารจัตุรัสจามจุรีชั้น 12 นะคะ ตรงนี้ก็เข้ามาสำรองที่นั่งได้ในเว็บไซต์ classicgoldfuture.co.th นะคะ หรือว่าโทรเข้ามาสัมมนาก็ได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 026180808 ค่ะ
ครับผมที่นั่งมีจำนวนจำกัดนะครับรีบโทรศัพท์เข้าไปนะครับหรือว่าลองไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่เว็บไซต์ของ Classic Gold Futures นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณนัทครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ